แต่ว่าก็ธรรมดาแหละก็ถึงด่า แต่ว่าพุทธเจ้าก็ยังถึงด่าเนาะ แม่นบ่ แต่ว่าพุทธรูปก็ก็ยังถึงด่าว่าจะเป็นหูยาวเนาะผมว่า <laughs> เพิ่นนั่งอยู่ซื่อก็ได้แม่นบ่ นี่แหละเพิ่นเอิ้นโลกธรรมแปด นะ ดีก็ว่าชั่วก็ว่า นะ เพราะนั้นผู้ใดทนเสียงทนโลกธรรมแปดบ่ได้ก็ทุกข์ นะ อ่าเพิ่นเอิ้นอายตนะผัสสะต่างๆเนี่ยทุกข์ย้อนตัวนี้ ตัวอยู่ข้างในก็แฮ่งทุกข์แล้วบ่เนี่ย อ่ะการสั่งเขานี่ยี่สิบปี คิดพ้อมากก็สั่งคือเก่าว่ะเนาะ อีหลี แม่นบ่ยาย อ่ะ มันคือสั่งดนแต่ฮะ อ่ะ
ผู้ใดบอกให้
แม่น เจ้าเศร้าสั่งคนก็บ่ได้บ่นี่มันสั่งเองของมันเด้หมอเนี่ย สังเกตเบิ่งเด้อ บอกมันมึงรู้มึงไปสั่งเขาให้หยังว่าสั่งมันก็กุมสั่งอยู่หั่น นะ ลองเบิ่ง ว่าเฮาบอกว่าเฮาเป็นตัวเฮานะ ที่จริงมันคิดเองเฮาบ่อยากคิดมันก็คิด นะ อันย่ำย่ำเพิ่นทุกข์มากคักน่ะเพิ่นไปปลอบกันให้บ่อย่าคิดหลายเพิ่นว่าเพิ่นไปบอกหมู่ <laughs> มาที่จริงมันมันเศร้าคิดบ่ได้นะมันห้ามบ่ได้เพิ่นว่า นะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยผู้ใดอยากสงบเนี่ย นะต้องฝึกสติอย่างเดียว สติคือยาแก้มีสติตัวเดียวเนี่ย นะเพราะความคิดนี่ไวคือสายฟ้าแลบเนี่ยจิตนี่เกิด พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าไวเหมือนสายฟ้าแลบ นะโลกของจิตย่อมเสื่อมย่อมใส นะ อ่ะแต่ว่าสตินี่ไวก็หันนี้กว่าเนี่ยกันฝึกวัน นะ อ่ะ จิตจิตตัวเดียวนี่แหละ เป็นทั้งดีทั้งชั่วเป็นทั้งผู้รู้เป็นทั้งผู้หลง บ่มีจิตใดหลวงหรอกจิตดวงเดียวนี่แหละ ตกนรกกับจิตดวงเนี่ยขึ้นสวรรค์กับจิตดวงเนี่ยเป็นหยังกับจิตดวงเนี่ย อ่ะ สิพาพ้นทุกข์กับจิตดวงเนี่ย พาทุกข์กับจิตดวงเนี่ย เพิ่นจังให้ฝึกจิตอบรมจิต นะ มาภาวนาเนี่ยมาขัดใจเนี่ย ภาวนาเนี่ย ขัดใจฝืนใจ นะ เป็นอย่างจังจังมาขัดใจฝืนใจเพราะให้มันทุกข์ ให้มันเข้าถึงทุกข์นะ ฮะ พระพุทธเจ้าเพิ่นเพิ่นสอนภาวนาเนี่ยบ่แม่นเท่านั้นเพิ่นสอนให้สวนกระแสโลกสวนกระแสจิตนี่เอง ให้มันทุกข์มันเคยนอนก็บ่ให้มันนอนในศาสนาสวนมันซะก่อนที่แรก ขัดแล้วขัดใจมัน นะ สวนไปสวนมามันก็ดีแล้วจิตเจ้าของก็ยังฝึกค่อยน้อยเนี่ยนะ สวนเข้ามันใหม่ๆมันก็เต้นทักกะโยงบ่ ฮะ อ่ะ ตอนสวนเข้าผูกมันใหม่ๆค่อยน้อยจะเห็นบ่งัวน้อยฮะ เต้นซักกะโยงมันสมันเจ็บดังมันฮะฮะ ฮะ เต้นไปเต้นมาแต่ว่า พอมันลึงเสือกแล้ววะเนี่ยผูกมันก็คักมันลึงเสือกเอาไปวะเนี่ยหัดพัดมันวะเนี่ย หัดพัดพัดไปทางไหนก็ได้เดี๋ยววะเนี่ย นั่นแหละคนเอิ้นจิตคือกัน เพิ่นอุปมาไว้หลายอย่าง นักภาวนา คือยังเขาหัดขับขับจักรยานเพิ่นว่า ภาวนาใหม่ๆคือยังเขาหัดขี่จักรยาน นะ ตอนใหม่ๆเนี่ยโอ้ยจักแอวดองแดงดองแดงจักเป็นลมจักเป็นหัวเข่าแตกแล้วแม่นบอก อ่ะ แต่ว่าขันขี่เป็นขี่ชำนาญแล้วเนี่ย ว่างมือก็ได้ ภาวนาคือกัน จิตเท่าเนี่ยฝึกฝึกเนี่ย อ่ะ ว้าฝึกแนวอื่นก็ยังฝึกได้เว้ยฝึกเจ้าของนี่ฝึกบ่ได้ก็โพดละแต่ว่าให้ผู้อื่นฝึกบ่ได้ต้องฝึกเจ้าของ ศีลเนี่ย ผู้เจ้าไปวัดเนี่ยไปถือศีล นะ ไปถือศีลไปขอศีลเพราะว่า มันเป็นหยังจะไปขอเนี่ยมันทุกข์มันบ่มีศีลมันก็เลยไปขอแม่นบ่ ฮะ ถ้ามันมีสิไปขอให้หยัง มันบ่มีศีลน่ะไปขอศีลน่ะ นะ
บ่มาก็รักษาบ่ได้
มันบ่แม่นรักษาบ่ได้มันบ่รู้จักฮอดศีล เพิ่นก็บอกศีลแม่นบ่ล่ะที่จริงบ่ได้ไปขอศีลได้ไปอาราธนาศีลเนี่ย อ่ะ ไปล่ะพระเพิ่นบอกศีล บอกศีลห้าศีลแปดจังซี่ นะ บอกกะจื้อได้บ่ล่ะบัด ถ้าพูดเฮาบัด นั่นเพิ่นไปล่าศีลเพราะว่า ฮะ บ่อยากเอามาไว้เฮือนนำติศีลน่ะ ฮะ ฮะ ลดรังเกียจมันแน่เนาะ ศีลมันอยู่วัดซะบ่ศีลน่ะ ฮะนี่คือความเข้าใจผิด
จะกระจาย
ศีลบ่ได้อยู่วัดบ่ได้อยู่นำพระ ฮะ ศีลน่ะอยู่กับทุกคน นะอยู่ให้กรีดยางอยู่เนี่ยถ้าถ้าเฮามีสติมันก็มีศีล นะ ดำนาอยู่ก็มีศีลเลี้ยงหลานอยู่ก็มีศีล บ่ต้องไปขอนำพระหรอก <coughs> นะ ถ้าเฮาบ่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยนะ อ่ะนั่นแหละมีศีลแหละ นะ แต่อธิศีลเนี่ยต้องมีความอายแก่ใจมีหิริโอตตัปปะเป็นแม่บท มันมีที่ลับที่แจ้ง นะ นั่นแหละศีลเกิด นะ กูเมื่อไหร่มันมีศีลดอก ใส่ชุดขาวไปวัดกับไปเว่าพื้นกัน นะแม่นบอกไปไง ลูกอีนั่นจะไม่มันบ่ดีเพราะว่า ฮะ อ่ะ เจ้าของดีวัด แม่บอก ตดเจ้าของพ่อดมอยู่ตดผู้อื่นพ่อมันเหม็น ฮะ ดูแท้ลมเนี่ย นะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะอยู่บ้านก็ดูได้ นะ นั่งขี้อยู่ยังดูได้ในลมอ่ะแต่มันจะเหม็นหน่อยแค่นั้นแหละ นะ อานิสงส์ของอานาปานสติสมาธิเนี่ยประเสริฐเลิศล้ำมากมีคุณอนันต์มาก นะ มีคนถามหลายคนแล้วถามว่าเราจะรู้อะไรอ่ะไม่ได้รู้อะไรหรอก รู้แต่ลมเนี่ย พระ อริยเจ้าจริงๆเนี่ยท่านไม่ได้รู้อะไรมากมายหรอกท่านรู้ตัวเอง รู้สึกตัว อยู่ตลอดเวลามีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์นั่นเองไม่เผลอ นะ แต่ว่าคนถูกเราทุกวันเนี่ยมันเผลอ มันไม่มีสติไง มีน่ะมันมีน้อย เราไม่เจริญ ถ้าไม่มีสติเดี๋ยวมันเป็นบ้าแล้วคนเสียสติคือคนบ้าเท่านั้น นะ แต่โลกเราทุกวันนี้คำว่าวิปลาสเนี่ยมิจฉาทิฏฐิเนี่ย อันเดียวกันนะความเห็นเนี่ยวิปลาส เห็นผิดเป็นถูกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นคนพาลเป็นบัณฑิต นะ ทำไมถึงว่าอย่างเงี้ย ฮะ เห็นคนพาลเป็นบัณฑิตก็หมายถึงเห็นตัวเองนี่แหละเป็นฮะเห็นผิดหลงตัวเองนี่แหละ เริ่มต้นจากหลงตัวเองนี่แหละก่อนค่อยจะหลงสิ่งอื่นหลงคนอื่น นะ ตัวเองนี่แหละเป็นคนพาลถ้ามันไม่มีศีลมันก็กลายเป็นคนพาล จริงไหม คนพาลที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือตัวเองนี่แหละ คือความเห็นผิดเรานี่แหละ นะ แต่ส่วนมากเราจะไปดูคนข้างนอกเป็นคนพาลอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ นะตัวเรานี่แหละเป็นคนพาลถ้าเราเห็นผิดนี่เรานี่แหละเป็นคนพาลซะเอง คนพาลนี่ไม่ใช่คนไปหาเรื่องนะคือคนโง่ คนหลงอ่ะเป็นคนพาล คนพาลเนี่ยไม่ใช่เป็นนักเลงนะ คือความเห็นผิดความเห็นของเราวิปลาสนี่ หลงตัวเองอ่ะ เราถึงคบคนพาลไง เพราะว่าเขาพูดไว้นะอันนี้เรื่องจริงนะถ้าเพื่อนชั่วสี่คนเนี่ยเราดีคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องชั่วเขาเห็นไหมมันสู้กำลังเขาไม่ได้ ถ้าคบคนดีสี่คนเราชั่วคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนดี นั่นแหละเขาถึงบอกว่าคบเพื่อนยังไงก็เป็นอย่างนั้น คือเขามันมันสู้เขาไม่ได้ กำลังเขาเยอะกว่า ภาคอีสานเขาว่า เขามูแห้งเป็นแห้งเขามูกาเป็นกา อันนี้พระพุทธเจ้าพูดไว้เลยเหมือนกับลูกนกสองตัวรังเดียวกันพ่อแม่เดียวกันโจรเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง ฤาษีเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่งนกแก้ว ตัวโจรเอาไปเลี้ยงเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยฆ่ามันฆ่ามัน ตัวฤาษีเอาไปเลี้ยงเนี่ยพุทโธพุทโธอยู่เห็นไหมเพราะว่ามันอยู่ที่ สัญญาใหม่เข้าไปคือกรรมใหม่เข้าไป เห็นไหม อ่ะ กรรมใหม่ก็คือสัญญาใหม่นั่นแหละ ความจำใหม่ๆที่เราประสบอยู่เนี่ย ฮะ ถ้าเราไปอยู่ในสังคมไหนก็จะเป็นสังคมนั้นแหละ นะ วันนี้มันยังไงอ่ะ นะประเพณีอันดีงามๆน่ะมันก็ไม่ค่อยรักษาไว้ มันก็สร้างประเพณีใหม่ขึ้นมา อะ อย่างบุญบั้งไฟอย่างเงี้ย อะ มันไม่ใช่บุญหรอก เห็นไหมอยู่อะไรอยู่ดอนหรือที่ไหนอ่ะ อ่ะตายไปโอ้โหหัวขาดเลยอ่ะ อ่ะบั้งไฟระเบิดอ่ะ อะ แล้วก็บาดเจ็บกันกี่คนอ่ะสิบกว่าคนอ่ะ อ่ะ
คนตายเป็น
แล้วมันสนุกกันไหมอ่ะ บ้านนาเดียก็อยู่ดีๆก็ไปขับรถชนกองหินเขาอ่ะ จริงไหม เนี่ยมันไม่ใช่บุญหรอกมันไปกินเหล้ามันไปอะไรมันจะเป็นบุญได้ไงอ่ะ นะ แต่ไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเขาเตะเอานะ
เรายังพูดต่อหน้าเขาไม่ได้
อ่า อ่า ไม่ชอบนะกิเลสไม่ชอบหรอกทุกวันนี้มันเอาโลกมาตัดสินธรรม มันจะเข้าไปถึงศีลถึงธรรมได้ไง พระทุกวันนี้เข้าไม่ถึง นะ ส่วนมากนะ มันจะเข้าไปถึงน้ำปานะนะเห็นไหมน้ำปานะเยอะๆเนี่ยหลวงปู่ศรีว่าไงทิพย์ เขาเอาขี้มาให้พระทุกวันเนี้ย โยมเขาเอาขี้มาถมพระขี้ก็หมายถึงอันนี้กินเข้าไปก็เป็นขี้ใช่ไหม อ่ะพระก็ไปหลงขี้ หลวงหลวงปู่ศรีเพิ่นว่าบวชมาหาอยู่หากินมันก็ได้แต่ขี้นะมันก็แม่นต้นกินมันก็เป็นขี้ ไปก็ไปเจอแต่รูปแบบ ฮะ ไปท่องเอาอะไรทำนี้นะจะพูดกันก็ไม่เคยรู้เรื่องมีแต่พูดเรื่องสวรรค์วิมานอะไรเอาสวรรค์มาขายไง ฮะ พูดให้สักกลัวน่ากลัวเลยอ่ะ แต่ไอ้ปัจจุบันเนี่ยเนี่ยจะเป็นจะตายอยู่เนี่ยไม่พูดถึงอ่ะ ฮะไปพูดถึงอนาคตนู่นน่ะ ฮะ เทวโลกนั่นน่ะนรกนั่นน่ะ ไอ้เนี่ยนรกอยู่เนี่ยตรงๆอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่เห็นน่ะทุกข์อยู่ปัจจุบันเนี่ย ฮะ เหมือนไอ้คนที่มานั่นแหละ หลวงปู่พญานาคหลวงปู่ศรีสุโธไม่ให้เข้าสมาธิบ้าง เป็นบ้าไปแล้ว ฮะ มันเป็นสัตตทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิแล้วนั่นน่ะ พญานาคเขาก็อยากได้บุญกับพระอริยะมึงเข้าสมาธิเป็นศีลสมาธิปัญญาเขาก็จะได้อานิสงส์เยอะ มีแต่พวกมิจฉาทิฏฐินั่นแหละเป็นอย่างไรอ่ะ ไม่อยากให้ภาวนา นะ ทุกวันนี้เถียงกัน เนี่ยเขาก็ยังว่าจะติดต่ออะไรนะ พระเอกหนังอ่ะ อะ อ่าวินัยไกรบุตรว่าจะเอาอะไรมาให้หลวงพ่อมาหาหลวงพ่ออยู่ โอ้ถ้าดารามาวัดกูกูคงเหนื่อยน่าดูเลยอ่ะ อ่ะ เขาเป็นโรคอะไรไม่รู้นะไอ้คุกของอ่ะ ที่จริงเนี่ยมันรักษาหายนะ ไม่ใช่ไม่หาย แต่จะเกิดศรัทธาไหมเราไม่ต้องไปกินยาแล้ว นะ นะ เอาโรคเอาเนี่ยเอายาพระพุทธเจ้านี่แหละ รักษา เอาสมาธิเอาศีลนี่แหละ เพราะโรคนี่เกิดจากกรรมหมด นะ เมื่อเช้านี้ยังคุยบอกหลวงตาพรเลยมันไม่ได้เป็นง่ายๆนะเว้ยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยหลวงตาพรเป็นโรคมะเร็งใช่ไหม ถือว่าตัวเองโชคดีอะนะ คนร้อยคนก็ไม่ได้เป็นง่ายๆนะเว้ยโรคมะเร็งนี่กูว่าไง นะ ก็ตัวเองสร้างไว้ทั้งนั้นแหละโรคมะเร็งเนี่ย มันไม่ได้เป็นง่ายก็เพราะว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนสร้างไว้โรคทุกอย่างก็เรานี่แหละสร้าง โรคทุกอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แม้แต่ร่างกายเนี่ยเนี่ยเกิดมาขี้เหร่สวยดำขาวเนี่ย ตัวเองสร้างไว้ทั้งนั้นแหละ จำไว้ ทุกอย่างเนี่ยร่ำรวยยากจนเนี่ยสร้างไว้ทั้งนั้น อันนี้คือวิบากถ้าเรียกเป็นวิบากคือผลของมัน นะ แต่ที่นี้พระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อจะรับใช้กรรมนะ ให้รู้จักกรรม เพื่อจะหนีออกจากกรรมเพื่อจะสิ้นกรรม นะ ไม่ใช่เกิดมาโอ้ยเป็นไปตามกรรมจะรับกรรมไม่ใช่รับนะรับ นะแต่เราจะหนีจากกรรมเราจงมาเรียนรู้กรรมพัฒนากรรมตัวเองกรรมคือการกระทำใช่ไหม ฮะ เราอย่าไปแก้อดีตมันแก้ไม่ได้เราต้องแก้ที่ปัจจุบันเนี่ย พัฒนาจิตใจตัวเองขึ้นมาเนี่ย ฮะ ให้ภูมิจิตยกภูมิจิตตัวเองให้เป็นอริยชนให้ได้ทำไมจะเป็นไม่ได้ทุกคนก็เป็นมนุษย์หมด พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์ นะน้ำขุ่นก็เกิดน้ำใสก็เกิดจากน้ำขุ่น นะ บัวก็เกิดจากตมมาแหละ ไม่อยู่ที่ชาติกำเนิดหรอก หลวงพ่อเนี่ย เป็นโยมนี่ชั่ว ไม่มีใครเหมือนหลวงพ่อหรอก โอ้โหตัวเองนี่โคตรเลวร้ายเลย นะ เป็นโยมเนี่ย ยิ่งตอนเป็นวัยรุ่นนี่โอ้โหโคตรเลวร้ายเลยโดนจับส่งบ้านเมตตาหน่อยหลวงพ่อ นะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย เลวร้ายมาก เห็นตัวเองเนี่ยไม่มีดีเลย นะหลวงพ่อเนี่ย นะ มารวมอยู่ตรงนี้เลยทั้งมันไม่ดีอะความความประพฤติของเรา นะ เฮ้ยกี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย มาต้อง
ชั่วโมงสองนาที
พอละเอาแค่นี้ก่อน